นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยกรณีเข้าพบนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้โดยยืนยันว่าไม่ได้มีการหารือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ไปรายงานเรื่องสารแอมโมเนียรั่วที่จังหวัดชลบุรี เมื่อถามถึงกรณีที่มีกระแสข่าวจะถูกปรับออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อไปดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแทนนายวันมูฮัมหมัดนอมทานั้น ทำให้นายแพทย์ชลน่านถึงกับมีอาการอึ้งเล็กน้อยก่อนจะบอกว่าตนได้โอกาสทำงานตรงไหนก็จะทำตรงนั้นให้ดีที่สุดยืนยันไม่น้อยใจและไม่รู้สึกกังวลเพราะในมิติทางการเมืองเรามาจากประชาชนซึ่งตนมาจากประชาชนตั้งแต่ปี 40
ไม่ครับเมื่อวานผมไปกราบเรียนท่านเกี่ยวกับเรื่องของ เหตุการณ์สารเคมีรั่วแอมโมเนียรั่วที่ จังหวัดชลบุรี เป็นรายงานที่ผมจำเป็นต้องไปกราบเรียนท่าน
ระหว่างงานที่กระทรวงสาธารณสุขกับที่สภาท่านชอบที่ไหนมากกว่ากัน
ผมถือว่าผมได้โอกาส ทำงานที่ตรงไหนจะทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
น้อยใจไหมครับว่ามีตัวเองไปอยู่ในกระแสข่าวนี้ด้วย
ไม่น้อยใจ ไม่น้อยใจฮะ เราไม่รู้สึกกังวลด้วย เพราะว่า ในมิติทางการเมืองเนี่ย เรามาจากประชาชน ผมเองมาจากประชาชนตั้งแต่ปี 44 ผมเชื่อมั่นในเรื่องที่ประชาชนมอบอำนาจให้ อำนาจประชาชนยิ่งใหญ่ที่สุดครับถ้าได้มีโอกาส ใช้อำนาจประชาชนมาทำให้ประชาชนนี่คือความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นผมไม่มีน้อยใจ
ครับจริงๆแล้ว คุณหมอไม่ได้